างเข้ามานะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะได้คุยกันสักนิดนึง วันนี้ไปธุระเพิ่งจะกลับมานะคะไปงานขาวดำของญาตินะคะ ระหว่างที่กว่าจะกลับถึงบ้านก็กลัวว่าจะดึกก็เลยในระหว่างทางนะขออนุญาตเข้ามาไลฟ์สดพูดคุยเนื้อหาข่าวสารกันสักนิดนึง วันนี้อย่างที่บอกเนาะนะ31 ธันวานะคะ ก็เป็นฮาโลวีนกันหลายๆคนเนาะ หลายๆคนอาจจะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไปเที่ยวกันในช่วงนี้นะ 31 ตุลาคมนะคะ ซึ่งเป็นวันฮาโลวีน และอย่างที่บอกนะคะ วันนี้เนี่ยนะ 31 ตุลาก็ได้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการไปแล้ว แล้วก็เป็นการประชุมใหญ่ครั้งที่ 1 ของพรรคเพื่อไทย ก็คงจะได้ครบกันแล้วล่ะนะ ตั้งหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคนะคะ ก็คงจะเขาเรียกอะไรอ่ะ ใครหลายๆคนที่ ได้รู้รับทราบข้อมูลข่าวสารไปก่อนหน้านี้แล้วว่าจะเป็นใครเป็นใคร แล้วก็บรรดาสื่อหลายๆสำนักนะคะ ที่เขาได้พูดกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะเป็นใครเป็นใคร และอย่างที่บอกเมื่อวานที่เราคุยกันจำได้ไหมคะ ที่ไทยกรเนี่ยนะเขาก็ไปโพสต์เอาไว้ว่าจะมี2ชื่อนะคะที่มาจากคลองเปรม2ชื่อนี้เนี่ยก็คือเขาจะบอกไว้ว่าถ้าไม่ใช่จุลพันธ์ นะคะ ก็จะเป็นคุณสรวงศ์สุดท้ายแล้วก็เป็นคุณจุลพันธ์แต่ทีนี้ยังบอกไทยกรว่าการที่คุณแต่จะโพสต์นะฮะและตัวเลขชื่อเนี่ยนะรายชื่อเนี่ยอาจจะถูก แต่จะบอกเลยนะคะว่าไอการที่ถูกครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่า ถูกต้องอย่างที่เป็นข่าวนะ บอกเลยเพราะเนี้ยอะไรรู้ไหมคะเพราะอย่างที่เราเนี่ยเราคนติดตามข้อมูลข่าวสารเรายังเคยพูดกันเลยว่ายังไงเนี่ยชื่อเนี่ยนะคะก็มีอยู่ประมาณ 3-4 ท่านนี่แหละนะคะและสุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วไทยกรอย่าเอา ไทยกรอย่าเอามาโม้นะอย่าเอามาโม้จนเดือดร้อนม้านะคะเพราะว่าไทยกรไม่ได้บอกชื่อนี้เอาไว้แล้วก็จะเขาเรียกอะไรเอามาทำเป็นขี้คุยนะคะบอกว่าเห็นไหมผมเนี่ยบอกถูกเพราะว่า2รายชื่อนี้มา1ชื่อที่มาจากคลองเปรมนะคะและทีนี้แหละคอยฟังกันดูนะคะว่าไทยกรเนี่ยจะเอามาโม้ขนาดไหนนะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าจะเอามาโม้นี่ก็โคตรทุเรศเลยใช้คำนี้เลยว่าโคตรทุเรศเพราะเราเนี่ยคนติดตามข่าวเนี่ยเรายังรู้เลยว่าน่าจะเป็นใครแล้วก็ใครเนี่ยสมควรที่จะมาเป็นและ จากรายชื่อนะคะจากมีการวิเคราะห์เกาะเกากันจากการที่เขามีการพูดคุยกันทั้งในสื่อก็ดีนะจากเราที่เราเจอกันเนี่ยเรายังบอกเลยน่าจะเป็นคนนี้คนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยคอการเมืองเรายังทายถูกเลยแล้วคนใหญ่ก่อนซึ่งมันอยู่บนสื่ออยู่แล้วถูกต้องไหมมันก็ต้องอ่านข่าวเหมือนอย่างที่เราอ่านเนี่ยแหละตามข่าวเหมือนอย่างที่เราตามเนี่ยแหละนะคะเพราะนั้นไทยกรก็ไม่ได้เก่งไปกว่าพวกเราหรอกบอกให้ก็แค่เขาเรียกว่าทายถูกแต่ก็ต้องบอกนะไทยกรอ่ะก่อนหน้านี้คุณก็พูดผิดไปตั้งหลายครั้งแต่ก็เงียบหายไปจนกระทั่งมาเอาประเด็นใหม่นะคะนี่ประเด็นหนึ่งแล้วก็ ประเด็นที่จะพูดคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของตอนนี้มาเป็นข่าวความชัวร์แล้ว เมื่อวานอย่างที่ดยุเคยพูดไปนะคะ ที่บอกว่าเดี๋ยวจะคอยติดตามกันดูซิว่าข่าวที่ว่าชัยชนกเนี่ยเขามีการลาออกจาก คณะกรรมาธิการหนึ่งนะคะ ตกลงแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นกรรมาธิการหนึ่งก็คือเป็นกรรมาธิการ MOU 43 และ 44 สุดท้ายแล้วชัยชนกชิดชอบเนี่ยได้ลาออกเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้ไปเป็นกรรมาธิการของ MOU 43 44 แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นไงคะเป็นการเล่นเกมนะคะเล่นเกมผลักภาระให้กับพี่น้องประชาชนอย่างถูกต้องเลยอันนี้ชัวร์เลยเพราะว่าก่อนหน้าที่คุณจะมาเป็นรัฐบาลก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเป็นฝ่ายค้านคุณไปเย้ยวไปเย้งกันอยู่น่ะก่อนหน้านี้เนี่ยไปโยนโอ้โหไปขึ้นอยู่บนเวทีของคปท.พี่น้องจำได้ไหมคะวันนั้นเนี่ยไปขึ้นกับโรมนะถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็อะไรแล้วก็ไปบอกว่า ต้องยกเลิกนะ MOU 4344 ทันทีพอมาวันนี้เป็นไงคะได้มาเป็นรัฐบาลแล้วไม่ยกเลิกเห็นไหมคะ เองเนี่ยมีรายชื่อไปนั่งกรรมาธิการของ MOU 43 และ
คืออะไรวะ
44 นะและสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากจะบอกเลยนะคะว่า เฮ้ยก่อนที่มึงจะไปนั่งกรรมาธิการเนี่ยทำไมไม่คิดให้รอบคอบก่อนนะสุดท้ายแล้วไปนั่งเป็นกรรมาธิการใครบีบอะเนี่ยหรือว่าอายตัวเองจนกระทั่งต้องลงจากเก้าอี้กรรมาธิการสุดท้ายต้องลาออกอะค่ะ คุณเล่นอะไรเนี่ยคุณปาหี่อะไรเนี่ยนี่ไม่ได้อายประชาชนเลยใช่ไหมคะเนี่ยทำได้ทุเรศทุลังมากเลยสุดท้ายแล้วไปไม่รอดจากเป็นกรรมาธิการ MOU 43 และ 44 สุดท้ายแล้วต้องบอกเลยนะคะว่านี่คือความอัปยศ นะนี่คือความหน้าด้านก่อนที่จะไปนั่งก็เสือกไม่คิดซะก่อน นะสุดท้ายแล้วเป็นไงต้องมันลาออกโอ้โหไม่ได้อายเลยจริง นะโอ้โหหน้านี่เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมฮะถ้าจะบอกว่าหน้านี่มันหนายิ่งกับยามาตอยนี่ก็คงจะพูดไม่ผิดอะเนาะเพราะอะไรรู้ไหมคะไอ้ก่อนจะไปนั่งเนี่ยคนเราเนี่ยมันต้องรู้อยู่ก่อนแล้วเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคุณเนี่ยก็เคยไปเย้งบอกว่าให้ยกเลิกยกเลิกทุกวันนี้นะและไอ้คนที่บอกว่าให้ไปนั่งเป็นกรรมาธิการเนี่ยเอาชัยชนกชิดชอบไปนั่งเป็นกรรมาธิการเนี่ยก่อนหน้านี้คุณได้คิดก่อนหรือไม่หรือตัวชัยชนกอยากจะไปนั่งเอง หรือว่าตัวชัยชนกหรืออะไรอ่ะหรือคิดได้พอไปนั่งกันเป็นกรรมาธิการของ MOU 4344 แล้วหรือคิดเพิ่งจะคิดได้เหรอสมองมันอะไรอ่ะสมองมันจะทำงานอะไรช้าขนาดนั้น จริงๆแล้วคนเราเนี่ยมานั่งในตำแหน่งขนาดนี้เนี่ยมันต้องคิดให้ก่อนรอบคอบก่อนไหมว่าตัวเองเนี่ยผลักภาระให้กับพี่น้องประชาชนไปเรื่องของการทำประชามติแต่วันนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องกระโดดออกมาอย่างนี้เขาเรียกว่ามันเสียเวลาหรือเปล่าหรือว่ามันมีการไปถูกบีบอะไรหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเขาเรียกว่าไม่กล้าที่จะมีการประชุมกันหรือเปล่าเพราะว่าในทั้งคณะกรรมาธิการเนี่ยเขามีการพูดจาอะไรกันหรือเปล่าว่าเฮ้ย หน้านี้เนี่ยคุณจะมานั่งเป็นกรรมาธิการได้ยังไงก็ในเมื่อคุณเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้คุณไปเหยงเหยงเหยงไปเยอะเยอะเยอะบอกให้ยกเลิกยกเลิกแล้ววันนี้สึกจะมานั่งเก้าอี้กับ กรรมาธิการ MOU 4344 เพิ่งจะคิดได้เหรอหรือว่าเพิ่งจะไปเขาเรียกอะไรนะหรือว่าเพิ่งจะกินปลาสมองเพิ่งจะพัฒนาว่าอย่างนั้นเถอะหรือเปล่าอันนี้คำถามนะคะอันนี้คำถามหรือว่าเพิ่งจะกิน ปลากระป๋องหมดไปกี่กระป๋องแล้วเนี่ยถึงเพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าสมควรที่จะต้องลาออก แล้วเนี่ยนั่งเป็นกรรมาธิการกินเงินค่ากรรมาธิการไปกี่บาทแล้วเนี่ยถึงเพิ่งจะนึกขึ้นได้ปลากระป๋องหมดไปกี่กระป๋องแล้วเนี่ยขอโทษนะฮะอันนี้สมองเพิ่งจะพัฒนาเหรอทำไมมันถึงสมองมันถึงปลามันถึงจะเพิ่งไปพัฒนาสมองได้นานจังกว่าจะคิดได้ที่จริงมันต้องคิดได้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปนั่งเป็นนั่งกรรมาธิการก่อนไหมไม่ใช่ไปนั่งแล้วเพิ่งจะมาลาออก อันนี้ด้วยความสงสัยนะคะพี่น้องช่วยกันสงสัยไหมคะเนี่ยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะต้ายุ้ยเข้ามาคุยกันในช่วงสั้นๆในระหว่างที่นั่งรถกลับบ้านเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวกลับถึงบ้านมันจะดึกเกินไปเป็นการรบกวน เขาเรียกว่าพี่ๆน้องๆนะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะ เขาเรียกอะไรล่ะจะทำให้เสียบรรยากาศในการพักผ่อนเพราะว่าค่ำคืนของคืนนี้นะคะหลายๆคนหลายๆท่านก็คิดว่าน่าจะอยากจะพักผ่อนนะคะก็เลยต้องรีบเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะคะเดี๋ยวกลัวพี่ๆน้องๆจะหลับซะก่อนแต่อย่าลืมนะคะท่านใดที่เข้ามากันแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่วยกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็พอกดติดตามเสร็จแล้วอย่าลืมกดแจ้งกระดิ่งด้วยตัวนี้สำคัญเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพตับไตหัวใจปอดม้ามเบาหวานความดันไขมันนะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมือเท้าแขนขาชาปลายประสาทอักเสบนะสามารถทานได้เลยค่ะ สามารถทานควบคู่กับยาของโรงพยาบาลได้ด้วยแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะสำหรับท่านชายกาแฟโอเคโอเคกาแฟต้องบอกเลยนะคะว่าสุดยอดมากทานวันละ1แก้วเลยทานวันละ1แก้วในช่วงเช้าเท่านั้นเอง1ซองสามารถทานได้1เดือน30ห่อนะคะวันนี้ไม่รบกวนเพื่อนๆและขอบคุณนะทั้งหมด เกือบ300ท่านนะคะในช่วงนี้ก็ขออนุญาตนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะพบกันใหม่ ข้อมูลข่าวสารที่เราจะได้พูดได้คุยกันบอกได้เลยนะคะว่าเด็ดๆทุกวันวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ